ห้า ไอเดียเลือกชุดไปงานแต่งงานนะคะ จะสวยปังแค่ไหนวันนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าเจ้าภาพเนี่ยเขามีธีมงานแต่งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางงานเขาก็มีธีมสีงานแต่งใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวชมพูหรือว่าครีมอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เรานะคะเลือก ชุดนะคะที่จะไปงานแต่งได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีนะคะ ก็ วันนี้นะคะแพรก็จะมานำเสนอนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการเลือกชุดไปงานแต่งให้สวยปังนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ ก็แนะนำเป็นเดรสยาวลายทางสีเรียบๆนะคะ ใส่กับส้นสูงสีดำนะคะ ลุคนี้สวยหวานสวยปังมากทีเดียวเลยค่ะ สำหรับข้อสองนะคะ แนะนำเป็นเดรสเกาะอกสีเรียบง่ายนะคะ ลุคนี้นะคะไม่เน้นอลังแต่ใส่ออกมาแล้วรับรองว่าสวยปังมากเลยค่ะ สำหรับลุคที่สามนะคะแพรอยากจะแนะนำนะคะ ใส่เป็นเสื้อเกาะอกสีขาวนะคะ แมทช์กับกระโปรงทรงสอบนะคะ ลุคนี้เหมือนจะดูน้อยนะคะ แต่พอใส่ออกมาแล้วจะสวยมากทีเดียวเลยค่ะ สำหรับลุคที่สี่นะคะ มาด้วยแนวเดรสลายดอกไม้สีหวานๆนะคะ ลุคนี้นะคะ อยากจะแนะนำเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะใส่แล้วลุคคุณหนูแล้วเนี่ยก็ยังไม่แย่งซีนเจ้าสาวอีกด้วยนะคะ สำหรับลุคที่ห้านะคะ มาด้วยเดรสสายเดี่ยวสีฟ้าพาสเทลนะคะ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยจะช่วยขับผิวของ สาวๆเรานะคะ ให้ดูผ่องดู ขาวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคในการเลือกชุดแต่งงานที่วันนี้แพรวนำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมกันนะคะ หวังว่า คลิปนี้นะคะคงจะมีประโยชน์สำหรับคุณสาวๆที่กำลังมองหาไอเดียในการเลือกชุดแต่งงานนะคะ อยู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย